สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ FIFA Story TH นะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อ สโมสรนะครับ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้หรือว่า ไม่รู้แหละว่าภาคเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงนะฮะจริงๆมันเหมือนเดิมทุกภาคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนชื่อสโมสร ตัวย่อ สาม ตัว แล้วก็การเปลี่ยนสนามเปลี่ยน ชุดแข่งเปลี่ยน theme song เปลี่ยนสีสนามแต่งสนามอะไรพวกนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนในคลิปนี้กันนะครับ อ่ะอันแรกเลยการเปลี่ยนชื่อคลับนะครับ หรือว่าเปลี่ยนชื่อสโมสรกับตัวย่อเนี่ยง่ายๆครับ มาถึงหน้านี้นะครับ เราไปที่ Home ครับ จากนั้นนะครับเราไปที่ Objective ครับ พอไปถึง Objective ใช่ไหมเราเลื่อนไปที่ Foundation ครับ ขวาบนเห็นไหมแล้วเราก็จะอยู่ที่หน้า The Basic อันเนี้ยนะครับอ่ะ เลื่อนมาทางขวาเราเจอคำว่า Club Name ถูกไหมครับ Club Name เนี่ย เอ๊ปกติมันจะกด X แล้วเข้า แต่เรากดไม่ได้ การเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คือกดสามเหลี่ยมครับ พอมาที่ Club Name แล้วกดสามเหลี่ยมปุ๊บ เนี่ยครับ เราก็จะสามารถเปลี่ยนได้ทั้ง ชื่อเต็มและก็ตัวย่อเวลาโชว์บน scoreboard นะฮะ จากนั้นก็ confirm ไปเลย ก็คือจบการเปลี่ยนชื่อมีเท่านี้นะครับ อ่าถ้าจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูได้นะครับผม ส่วนต่อไปนะครับ การเปลี่ยนพวกเสื้อผ้าสนามหรือเสียงเชียร์อะไรก็แล้วแต่นะครับ ภาคนี้ปกติเราจะต้องเลื่อนอนาล็อกซ้ายขึ้น แต่ว่าภาคนี้มันจะแยกมาครับ ให้เรากด อาร์ หนึ่ง ไปที่คำว่า Club ครับด้านบน เราจะเห็นเยอะแยะเลยเนี่ย เห็นไหมครับ มีทั้ง Squad Stadium Player Stat Leaderboard แล้วก็ Settings นะครับ ก็ให้เราไปเลือกที่ Stadium ครับ คือทุกอย่างจะรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะ อ่ะ อันนี้ Club เข้าที่ Club เราจะเปลี่ยนพวกอ่า แบรนด์อันนี้ก็เป็นพวกตราสโมสรที่เรามีนะครับ ส่วนตราสโมสรเหล่านี้เอามาจากไหนก็คือเปิดแพ็คได้กับไปหาซื้อเอาในตลาดเหมือนกับ เหมือนกับนักเตะทั่วไปนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูผมจะลองเปลี่ยนเป็นแมนซี แล้วกันนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นเขียวๆข้างใต้โลโก้นะครับ จบแล้ว อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุด home kit ครับ จริง ๆ มันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่า เอ่อจำกัดนะ ว่าจะต้องใช้เป็นเสื้อเสื้อเหย้าอย่างเดียวนะครับ จะเป็นเสื้อ away kit ก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับ ผมใช้เป็นบาเยิร์นมิวนิกอันนี้เหมือนกันครับเป็นชุดที่สอง ก็คือชุดที่สองมีความสำคัญอย่างไร นอกจากที่เราจะเปลี่ยนไปใช้เองด้วยความชอบ ก็คือเวลาเราเล่น FUT Champ หรือว่า กับบอทเราสามารถเปลี่ยนไม่ใช่กับบอทขอโทษทีผิด คือในส่วนใหญ่จะเป็นใน FUT Champ เราจะสามารถเปลี่ยนไปได้เพราะบางทีเนี่ยเขาจะใช้เสื้อสีเดียวกับเราแล้วจะลายตา ก็ อี เอ ก็แก้ด้วยการให้เราเลือกได้เอง ให้ให้ทีมคู่แข่งใส่เสื้อ away kit ของเราได้นะครับ ลูกบอลเหมือนกันครับ อันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนลูกบอลนะ ลูกบอลก็เหมือนกันหามาจากไหน หาจากการเปิดแพ็ค หามาจากการไปหาซื้อนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นอ่า Night Flight แล้วกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นท่าดีใจสามัญเวลายิงเข้า อันนี้คือกด O ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มเดียวก็คือจะติดเลย อ่ะ นี่สไลด์แค่นี้เองครับ หาจากไหนเหมือนกันครับ อันนี้ club nickname นะครับ club nickname คืออะไร
It's the Raiders.
Club nickname ก็คือ จะเป็นการคล้ายๆฉายาของทีมเรานะครับ
It's the Royals.
เวลา
It's the Raiders.
commentator หรือผู้ประกาศเนี่ย บางทีจะเรียกเนี่ย จะให้เขาเรียกเป็นอันไหนอะก็มีหลายอย่าง อันนี้ก็ไปหาซื้อได้เหมือนกัน หรือว่ารอเปิดแพ็คก็ได้นะครับ
It's the Nutmeg. It's the Nutmegs.
ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ อ่าอันนี้ nutmeg ก็เหมือนกับว่าฉายาไอทีมนี้ nutmeg บ่อย Club anthem อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียงทีมแล้วกัน เสียงทีม เป็นเสียงแบบทีมในไหน ในของประสโมสรอะไร และอันนี้เป็นเสียงกองเชียร์ครับ Crowd chant นี่คือเสียงกองเชียร์นะครับ มันมันมันจะทำให้เราอินมากขึ้น อย่างเช่นเราเลือกลิเวอร์พูลนะครับ เสียงเชียร์ในสนามก็จะคล้ายๆเป็นแบบเอ่อของลิเวอร์พูลน่ะ ผมไม่รู้ว่าแฟนบอลเขาเชียร์แบบไหนเสียงอะไรนะ แต่ว่าคุ้นๆว่ามี You will never walk alone เหมือนกันนะ เนี่ยก็แต่จริงมันจะมีหลายทุกเกือบทุกสโมสรแหละ แต่อันนี้ผมมีแค่นี้นะครับ ก็แค่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง Goal Song อันนี้เป็นเพลงหลังยิงเข้า จะมีเพลงออกมานะครับ เวลาเรายิงประตูได้เนี่ย ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ถัดมาครับคือการแต่งสนามและ อันนี้ก็เป็น structure ทั่วไปนะครับ ก็คืออันนี้เปลี่ยนสนามครับ การเปลี่ยนสนามจะอยู่ใน structure ครับเนี่ย อันนี้คือสนามสำเร็จรูปนะ มีโยฮันครอยฟ์อารีนาอ่าอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเป็น color stadium color นะครับ ก็เหมือนกันครับ อันนี้เป็นสีเนี่ย เป็นสี stadium เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนตามที่เรามีนะ ก็คือเหมือนกับการแต่งสนามแหละ ที่นั่งก็เหมือนกัน อันนี้เป็น seat color นะฮะ ก็แต่งได้ เป็นสีเหลืองก็ได้นะฮะ สีอะไรก็ได้ ต่อไป stand ครับ อันนี้ข้างหลังนะ ก็คืออ่าเซตได้หมดเลยว่าแบบว่าเวลาเราได้ของใหม่ๆมาเนี่ยเห็นไหมจะมีติดพู่ติดธงติดอะไรพวกนี้แหละ เหมือนกับสนามฟุตบอลของจริงนะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันนะ เหมือนกันไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนชุดแข่งกับเปลี่ยนสนามทั่วไปเปลี่ยนลูกฟุตบอลนะครับ เวลาวิธีดู stat นะครับ ว่าเราชนะเท่าไหร่เสมอเท่าไหร่แพ้เท่าไหร่เนี่ยแล้วก็เข้ามาที่คลับครับ แล้วก็เลือกที่ stadium ครับ จะเราจะสังเกตด้านซ้ายเห็นไหมครับ ตรง Stadium Customize Your Club นั่นแหละครับ เราจะเห็นวันที่คลับเราก่อตั้ง แล้วก็ Stat Win Draw แล้วก็ Loss นะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้สนใจมาก ผมมีไปเตะบอทเพื่อที่จะเอาเคมีนักเตะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็วันนี้ลาไปก่อน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับผม